แนะนำสามอย่างครับ ก็จะมีดาวน์โหลดตัวเกม ดาวน์โหลด วี พี เอ็น ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมแปลภาษาครับเดี๋ยวลบให้หมดเลย ให้หมด ก็เดินนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่ด้านล่าง description ของ YouTube ผมนะครับ จะมีเขียนอยู่ว่า เห็นไหม Download Game อ่าก็จะมี APK iOS Android ครับ ผมก็จะดาวน์โหลดเป็น APK แล้วกัน โหลดเรียบร้อยครับผมก็ทำการลากไฟล์หรือว่าเปิดไฟล์ลงในโปรแกรม ถ้าเป็นของผมผมเล่นในโปรแกรม ไอ ดี Player นะครับ ก็ลากไฟล์มาใส่เลย ถ้าเกิดคุณเป็นคุณผู้ชมที่เล่นผ่านมือถือก็กดติดตั้งครับ อ่ะมาเรียบร้อยครับ หลังจากที่ติดตั้งตัวเกมเสร็จนะครับ เราก็มาทำการดาวน์โหลด วี พี เอ็น ครับ ก็แล้วแต่เซิร์ฟนอกจากผมเล่นเป็นเซิร์ฟ J อ่า Japan ก็ Japan แล้วกัน ก็พิมพ์ไปเลย วี พี เอ็น Japan ครับ ตัวที่ผมลองใช้แล้ว work สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวเป็นจุดๆกลมๆเนาะ Japan วี พี เอ็น Master ฮะ กดติดตั้งครับ อ่ะ ต่อไปครับ เราเล่นเซิร์ฟนอกครับ เราไม่เก่งภาษาครับ เราก็ต้องโหลดแปลภาษาครับ นี่เลย Tab Translate Screen ฮะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ตั้งครับอ่ะก็อื่นนะครับ ให้เราไปที่ วี พี เอ็น ครับ ไป skip ครับ Done ปิดเสียงด้วยลิขสิทธิ์ รอโฆษณาสักครู่นะฮะ ไปกดปิดโฆษณามุมขวาบนครับ Accept and Counting ฮะ กดเปิด Boot Server เลือก เจ แปด ครับ อีกแล้วเหรอ กดปิดมุมขวาบนครับ เรียบร้อย กดใหม่ ตกลง จนมันจะขึ้นไปสีเขียวนะ อันนี้ยังไม่ใช่ฮะ กดใหม่ครับ ได้ยัง อ่า ได้แล้วครับ กดเทคเรียบร้อย เข้าไปที่ตัวเกมครับ กดติ๊กถูกให้มันหมดนะฮะอืมติ๊กติ๊กเพื่อ กดสีส้มครับแล้วก็เลือกเป็นเกตครับ เอ่อ สีส้มเด็ก อ่ะเป็นไงมั่วถูกด้วย ไปโหลด patch ครับ
世界は深い
ก็รอเขาโหลด patch นะฮะเห็นไหม
深い闇に覆われたのです。
พอโหลดปุ๊บใช่ไหมเราปิด
魔人が世界を滅ぼそうとしたその時、
อ่าพอโหลดปุ๊บนะฮะสังเกตเลยปิด วี พี เอ็น ได้เลยฮะ
一人の勇敢な魔導士が現れ
เราก็เลื่อนลงมาครับ ลากลงมาปุ๊บกด disconnect ครับ เพื่ออะไรฮะ เน็ตไทยเราแรงกว่าอยู่แล้วดูนะฮะ
です。
มา นี่พอไปเน็ตไทยโหลด ที ซีสิบห้าสิบฮะ
世界の夜明けをもたらすために、
เปิด วี พีเอ็น
魔導士は人と
เหมือนนะว่าให้เชื่อมต่อเซิร์ฟเขาเฉยๆครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เชื่อมต่อเราเล่นไม่ได้ครับ โอเคเราเสร็จเรียบร้อยฮะ ผมจะไปเรียนดี ไม่มีสคริปต์ด้วย ตามนั้นแหละ
界を
เฮ้ยทำไมมันไม่มีสคริปต์วะอ่าสคริปต์มาแล้วสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะคือการสคริปต์ฮะ
明るくて。
อะ อ๋อ ขออนุญาตแปลภาษานะอ่านไม่ออกฮะ อย่าบอกนะมีโฆษณา Japan ฮะเลือกภาษา Japan ครับเปลี่ยนเป็นไทย กด เปิดโอเค โอเค เริ่มกันเลย ผมเก่งอยู่แล้วภาษาฮะญี่ปุ่นก็อ่านออกครับ อ่า อ๋อใส่อายุครับโอเค วิธีการใช้งานก็นี่นะจิ้มตรงเนี้ย รูปบนไอ้รูปรูปไอคอนมันอ่ะ มันจะแปลให้เอง ครับผม โอเคให้ใส่ ใส่อายุอ่าใส่ปีเกิดฮะ ไม่รู้เพื่ออะไรครับช่างมาเถอะมันให้ใส่ก็ใส่ไปนะไม่ต้องสงสัยหรอก ไปจิ้ม quest ไปมันก็สอนมันเองอ่ะเออง่ายดีง่ายดี อะไรพี่ตัว damage แนะนำยามิ อัตตานักเรียน อย่าพึ่ง ครับจิ้ม quest ไปเรื่อยๆครับมันก็เดินให้ auto เลยเราไม่ต้องบังคับเองครับ easy ครับ
やめとけ。
ไป skip แบบรัวๆครับผมอยากไปสุ่มตัวละครแล้ว
早く帰ってき。
สุ่มยังสุ่มยังเฮ้ยสุ่มแล้วสุ่มแล้ว มามามา แอนิเมชันตอนสุ่มโอ้โหฉากนี้ สีไหน อ๋อสีลุ้งจะดีสุดใช่ไหมฮะ ตัวอะไรวะ
何？おじさんの力が必要？
โอจิซัง
おじさんも娘が三人いてね。
ไม่เอาลุง ไอ้มีปกติมันต้องเก่งกว่า มันแปลกๆอ่ะไอ้พวกชุดเหมือนชุดแฟนซีย้อมแมวเออตัวนี้แหละ ซีเรียสไปไม่ได้ก็รีไอดีใหม่ ไปซีเรียสครับ อย่าพี่คุง มาเถอะ
我がライバルに
โอ้เสียงแบบนี้
貴様
โอ้ไอ้น้องไฟ โอ้อะ ต่อไปครับสำหรับคนที่เกลือนะครับที่ไม่ได้ตัวดีๆนะครับ นะก็หรือว่าไม่ได้ตัวละครที่ต้องการนะครับก็ ตรงนี้ครับ ดี เอ ดี ก็กดที่ใบ cover ขวาบนสุดครับกดลูกฟันเฟืองตั้งค่าครับ มาล่างล่างสุดครับ ถ้าเกิดจะเชื่อม ไอ ดี นะครับก็กดตรงนี้นะ เชื่อม ไอ ดี เชื่อม Apple เชื่อม Google ครับถ้าเกิดรีกดตรงนี้อ่ะฮะ สบายครับ
Villain is coming.
ไปแล้วเราเป็นเกสเหมือนเดิมครับ โอเคครับล็อกอินครั้งแรกนะครับก็ต้องเปิด วี พี เอ็น ครับ แล้วก็ปิดเหมือนเดิม ไป ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็ รี ไอ ดี นะครับไม่ยากครับผมง่ายๆเนาะหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจง่ายกันนะครับ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ